ตั้งแต่ 2475 เป็นต้นมาจนถึง 2563 เราอยู่ใน vicious cycle ที่ democratic institutions หรือสถาบันทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยถูกบ่อนทำลาย เป็นระยะระยะ ใดบางครั้งผู้ซึ่งบ่อนทำลายกระบวนการทางการเมืองที่เป็น democratic institutions เนี่ยในบางครั้งเนี่ย เป็นฝ่ายซึ่งถือกำลัง ในบางครั้งเป็นฝ่ายซึ่งถือกฎหมาย อย่างไรก็ดีบางครั้งก็เป็นฝีมือของการทำงาน ของสื่อ ที่ เชียร์และหนุนและชอบ การปกครองแบบเผด็จการ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวาระหลักเมื่อมีการครบรอบ 88 ปี เปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่ 2475 เป็นต้นมาจนถึงปี 2563 เนี่ยวาระหลักในเวลานี้เนี่ยมันไม่สามารถเป็นสิ่งอื่นได้ มันคือการเสริมสร้างให้ประชาธิปไตยในประเทศไทยนั้นได้รับการปลดแอกเข้าสู่สภาวะที่มีความสมบูรณ์มากกว่านี้ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมันไม่สมบูรณ์มากเพียงพอ แค่สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันยังไม่มีเลย มันดูเหมือนมีแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอย่างเต็มๆแน่นอนในการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยนะฮะก็มีการออกมาแถลงการเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพของการแสดงความคิดเห็น ไม่ให้ มีการปล่อยให้คนซึ่งแสดงความคิดเห็นเนี่ยหลังจากการชุมนุมยกตัวอย่างกันขึ้นเวทีปราศัยเนี่ย แล้วจะต้องมานั่งถูกคุกคามและในรอบนี้เนี่ยมันเป็นมติ ในแวดวงวิชาการมันแทบจะเป็นมติมันแทบจะเป็น unanimity ซึ่งเกิดขึ้น โดยที่ถ้าคุณนั่งลองอ่านดูไม่ว่าจะเป็นแถลงการของสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือการแถลงการของกลุ่มนักวิชาการท่านอื่นๆเนี่ย เสียงออกมาเนี่ยดังฟังชัด ยกตัวอย่างถ้าสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย เขาแสดงความกังวลต่อท่าทีการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐในลักษณะดังกล่าวเนื่องจากมีลักษณะเป็นการดำเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์เพื่อระงับการมีส่วนร่วมของสาธารณชน กล่าวคือเป็นการฟ้องคดี ที่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์หลักในการแสวงหาความยุติธรรมหรือรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง แต่หากเป็นไปเพื่อกดดันและขัดขวางไม่ให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิทางการเมืองของประชาชนตามวิถีแห่งระบอบประชาธิปไตยได้อย่างมีประสิทธิผลมากเพียงพอ นะแถลงการเขาพูดไปถึงเรื่องของการที่ การบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรมตามหลักนิติรัฐนั้นจะต้องยึดเอาหลักกฎหมายขององค์ประกอบของความผิดตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายเป็นที่ตั้งมิใช่ยึดถือเอาตัวบุคคลเป็นที่ตั้งแล้วพยายามหาข้อกฎหมายมาดำเนินคดีเพื่อหวังผลประการอื่น นอกเหนือไปจากนั้นทางสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม นะเข้าใจว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับ คนซึ่งรวมกับกลุ่มผู้ชุมนุมคณะประชาชนปลดแอก2คน แล้วก็หลังจากไปดำเนินการกิจกรรมเนี่ย มันมีกระแสข่าวว่าจะมีหมายจับตามมามันมีกระแสข่าวว่าถูกเพ่งเล็ง อันนี้เป็นกรณีของการแถลงการของสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่ว่ามีอีกแถลงการหนึ่งซึ่งถ้าได้มีโอกาสอ่านดู นะครับเป็นแถลงการซึ่ง ถือว่ามีน้ำหนักมากเพราะว่ามีนักวิชาการที่มาร่วมลงรายชื่อกันทั้งหมด109คน109คนนี้เนี่ยเขาแถลงการและสืบเนื่องมาจากการที่มีการจัด กิจกรรมในเวทีแฮชแท็กธรรมศาสตร์จะไม่ทนเนี่ยนะมีการปราศัยของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่งเขาก็มีเพจ Facebook ของเขาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นมีกระแสในสังคมรวมทั้งมีการแถลงการจากทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ย ซึ่งทำให้กลุ่มนักวิชาการกลุ่มนี้เขามองว่า ในที่สุดแล้วมันเป็นการปิดกั้นโอกาสในการแสดงความคิดเห็นซึ่งควรจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ของนิสิตนักศึกษา อันนี้ปรากฏว่าคณาจารย์กลุ่มนี้ซึ่งมีทั้งหมด109คนเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยในฐานะเป็นสถาบันทางวิชาการและผมเข้าใจว่าเขาพูดถึงธรรมศาสตร์นะฮะซึ่งมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและแสวงหาทางออกเพื่อความก้าวหน้าของสังคมไทยควรที่จะประกาศตนเป็นพื้นที่เปิด โอกาสในการแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นอันเป็นประโยชน์สาธารณะซึ่งควรต้องยกขึ้นมาวิเคราะห์ถกเถียงในพื้นที่สาธารณะเพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศ มิใช่หลีกเลี่ยงหรือปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ยิ่งไปกว่านั้นมหาวิทยาลัยควรแสดงให้เห็นและสนับสนุนให้สังคมไทยเผชิญหน้ากับปัญหาอันท้าทายนี้ ด้วยความอดทนอดกลั้นอันเป็นลักษณะที่สำคัญอย่างยิ่งของสังคมประชาธิปไตย แม้ว่าอาจจะมีความเห็นมากมายที่ไม่ได้ถูกใจ แต่ตราบใดที่ความเห็นนั้นไม่ได้ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความรุนแรงขึ้นในสังคมการยอมรับความเห็นต่างและการเปิดพื้นที่เพื่อพูดคุยต้องเป็นทางออกที่สังคมอารยะเลือกใช้ การประณามความคิดเห็นแตกต่างว่าเป็นการก้าวเรื่องหรือจาบจ้วงนั้น ไม่ได้ทำให้สังคม เติบโตทางปัญญา การถกเถียงพูดคุยทั้งหมดจะถูกลดทอนคุณค่าว่าเป็นเพียงความคิดเห็นที่ก้าวร้าว คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วประเทศ109คนเนี่ยนะฮะ เขาเชื่อว่าข้อเสนอของผู้ชุมนุมซึ่งเสนอในเวที ธรรมศาสตร์จะไม่ทนเนี่ยนะฮะที่มีการปราศัยโดยกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นข้อเสนอ เป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ ข้อเสนอเหล่านี้เรียกร้องความกล้าหาญในการพูดถึงประเด็นที่มีความอ่อนไหวในสังคมไทย แทนที่จะเบียดขับข้อเสนอเหล่านี้ออกไปสังคมควรเรียนรู้ที่จะยกระดับเพดานความอดทนอดกลั้นและพูดคุยกันด้วยเหตุและผล เพื่อความยั่งยืนของประชาธิปไตยต่อไปในสังคม ซึ่งในการปราศัยครั้งนี้ก็มีการพูดถึงบทบาทและปัญหาของสถาบัน นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นซึ่งคนนำมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่อเนื่องเป็นเรื่องซึ่งหลังจากที่พูดบนเวทีสำหรับแต่ละคนนั้น อาการโดยรวมของสังคมนั้นก็ถือว่าอุณหภูมิสูงขึ้นโดยทันที เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองหลากหลายมหาวิทยาลัยเหลือเกินเขาออกแถลงการณ์และเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องอนุญาตให้นิสิตนักศึกษารวมถึงประชาชนได้ใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมทางการเมืองโดยสงบสันติและปราศจากอาวุธไม่หวาดกลัวต่ออำนาจอธรรม ความไม่ถูกต้องไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดรวมทั้งต้องไม่ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมทางการเมืองดังกล่าวเป็นความผิด เพราะการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมในการตั้งคำถามและเสนอทางออกให้กับสังคมนอกจากจะเป็นบทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยยังเป็นการป้องกันนิสิตนักศึกษาจากความเสี่ยงและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หากผลักไสให้พวกเขาไปจัดกิจกรรมด้านนอกภาคส่วนต่างๆในสังคมพึงพิจารณาข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษาอย่างมีสติด้วยเหตุผล ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรโดยมีประโยชน์ของสังคมเป็นตัวตั้ง พร้อมกับแสวงหาทางออกร่วมกันอย่างสันติมิใช่ปฏิเสธที่จะรับฟังด้วยอคติ ใส่ร้ายป้ายสีหรือยุยงปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังที่จะนำไปสู่ความรุนแรงรัฐต้องเคารพในสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นโดยสันติของประชาชน ที่รับการรับรองทั้งในรัฐธรรมนูญและในกติการะหว่างประเทศ นี่คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มนักศึกษากลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม ซึ่งเคลื่อนไหวในเวทีธรรมศาสตร์ ที่เขาจัดขึ้นธรรมศาสตร์จะไม่ทนเนี่ยนะในช่วงวันที่ 10เนี่ยปรากฏการณ์จากสังคม นะฮะ ปรากฏการณ์จากการเคลื่อนไหวนำมาสู่ฝ่ายความมั่นคงประเมินสถานการณ์ และนำมาสู่การที่ฝ่ายวิชาการเนี่ยเขามองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นสิทธิ์ ที่จะพูดถึง นี่คือสถานการณ์ทางการเมืองไทยซึ่งร้อนรุ่มากยิ่งขึ้น